อย่างอแมนด้าไม่ต้องไปแนะนำอะไรเขามาก คือเขารู้อยู่แล้ว คือมันอยู่ในสายเลือดแล้ว ก็คิดว่าเขาจะมาสร้างสีสันอะไรแปลกใหม่ในเวทีซูปราให้กับคนไทยได้ชมกัน จะถือว่าเป็น เวทีคู่แข่งไหมไม่ถือเลยค่ะ ไม่ต้องแข่งกันแล้วค่ะไม่ต้องจับมือไปด้วยกัน MUT Thailand อ่ะมันคือต้องเป็นแม่ปุ้ยเท่านั้น เพราะว่ามันทำกันเข้าสายเลือดมาแล้วนะคะ Miss Planet ปีที่แล้วไปเนี่ยของมินเขาก็ดีไม่มีดราม่า ถ้าถามถึงเวทีแสงสีเสียงเขาแม่ปุ้ยว่าโอเคนะ อันนั้นงงนิดนึง ฟังไปเจ้าเอ๊ะโอ้โหไม่ตอนแรกคิดว่าตัวเองจิตหลอน เราด้อยค่าไหมเอานางสาวไทยไปไม่นะคะ จำไว้เลยนะคะ การส่งคนไปประกวด ถ้าเขาอยากจะไปนางสาวไทยแล้วเราแบบเสลอเอาเขาไป MU เนี่ย
แม่
พัง นี่สอสีบอกเลยว่าคุณแม่ หนูอยากไป Miss Planet
อะค่ะแม่ปุ้ยค่ะขอเข้าเรื่องเลยละกันเมื่อวานลูกสาวค่ะอแมนด้าซูเปอร์ไทยแลนด์เห็นว่าแม่มีโพสต์แสดงความยินดีด้วย
ใช่เพราะว่าด้าก็น่ารักคือแม่ปุ้ยรู้ตั้งแต่2 อาทิตย์ก่อนเนาะนาง
เออหนูยังไม่รู้เลยแม่รู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็ด้าก็โทรมาบอกคุณแม่คุณแม่ว่างไหมวันนั้นวันนี้บอกว่างแต่มีงานโอท็อปแต่ว่ามันเลิกประมาณ5 โมง
ค่ะ
ทีนี้ เราก็บอกเดี๋ยวเราจะไปอะไรก็มีการ พูดคุยแล้วให้กำลังใจ
ค่ะ อืม
บอกว่าคือมันก็เหมาะสมที่สุดแล้วให้มุ่งมั่นทำไป
อ่าแล้วจริงหรือเค้กคะที่มีข่าวลือมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ปุ้ยจะบิดซื้อซูเปอร์ไทยแลนด์
อะอย่างนี้แม่
ไม่ได้บิดเลย เพราะว่าเกอร์ฮาร์ดเนี่ยสนิทกัน เพราะเราเจอกันที่ MU ทุกปีแล้วก็มีคุยอะไรกันหลายอย่างนะคะ เขาก็จริงๆไม่ได้พูดถึงไทยแลนด์เขาพูดถึงการร่วมทุนกันในภาคใหญ่เลยว่าเราจะทำด้วยกันไหมอะไรไหม
อืม
แต่ว่าก็บอกว่าไม่ไหวแล้วมันเยอะไปแล้วค่ะ
มันเยอะไปใช่ไหมจากข่าวลือก็คือไม่จริงเลยใช่ไหมคะแม่
ไม่จริงค่ะ
อย่างแม่นาโทรมาหาแม่ปุ้ยเรื่องจะซื้อลิขสิทธิ์ซุปเปอร์ใช่ไหมแม่ปุ้ยได้มีให้ได้ให้มีการคำแนะนำอะไรกับ
ใช่ ก็บอกคือจริงๆอย่างอแมนด้าไม่ต้องไปแนะนำอะไรเขามาก คือเขารู้อยู่แล้ว คนที่ทำ คือมันอยู่ในสายเลือดแล้วเนี่ย แต่เพียงแต่เราก็จะบอกว่าก็ต้องระมัดระวังนะ แต่ลุยไปเลย เพราะว่าในเชิงธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีอะไร ละเอียดอ่อนเยอะไปหมด แต่ว่าด้วยความเป็นนางงามในสายเลือดอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ต้องน่าห่วง
อืม
ค่ะ ก็คิดว่าเขาจะมาสร้างสีสันอะไรแปลกใหม่ในเวทีซูปราให้กับคนไทยได้ชมกัน
ค่ะอยากให้แม่อวยพรอแมนด้าหน่อยค่ะ
ค่ะก็จริงๆอวยไปเยอะมากนะคะ แต่ก็ขอบอกไว้ตรงนี้ว่าก็ขอให้อแมนด้าเป็นแม่ทัพนะคะนำสิ่งดีๆ จริงๆแล้วเนี่ยแม่ปุ้ยมองว่าในการประกวดทุกเวทีเนี่ยมันจะมีอีกกี่เวทีก็ตามเนี่ย บริบทมันต่างกันอยู่แล้ว อย่างซูเปอร์เขาก็ชัดเจนใช่ไหมคะMUT ก็ชัดเจน นางสาวไทยก็เป็นอีกแบบหนึ่งคืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นบริบทที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองว่าอุ๊ยมีบางคนมีคำถามมาที่แม่ปุ้ยนะคะว่า จะถือว่าเป็น เวทีคู่แข่งไหมไม่ถือเลยค่ะ ไม่ต้องแข่งกันเลยค่ะมันต้องจับมือไปด้วยกัน ว่าอะไรที่เราควรจะพัฒนาให้เกิดชื่อเสียงในประเทศไทย อย่างตัวเราเองเวลาเราออกไปแข่งต่างประเทศเนี่ย เราไม่ได้คิดถึงเวทีอื่นใด เราคิดถึงแง่มุมเดียวว่าฉันไปครั้งนี้ฉันจะทำอะไรให้คนได้ตอกย้ำความเป็นแบบไทยแลนด์อะ แล้วเราก็ทำได้สำเร็จ เพราะว่าคือเราเดินไปที่ไหนเนี่ยอย่าง ND 100กว่าประเทศเขารู้จักเราหมด เข้ามาพูดคุยมาถามเรื่อง production ถามเรื่องhow to
ค่ะ
การ manage นู่นนี่นั่นอะไรยังไงเนี่ย เราก็ ไม่ได้บอกว่าเราเก่ง แต่ว่าเรามีประสบการณ์อะไรเราก็เล่าสู่กันฟัง แม่ปุ้ยคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดี และที่สำคัญเนี่ยเราต้องคิดอยู่ตลอดว่าปีนี้เราจะเอาอะไรไปโชว์
อืม
ให้ต่างชาติเขาว้าวกับความเป็นไทยของเรา
เอ๊ะแม่พูดบอกว่าปีนี้มีอะไรไปโชว์แสดงว่าปีนี้แม่ต่อสัญญาใช่ไหมคะได้ต่อสัญญา
ก็ จริงๆก็มีการพูดคุยกันตลอดนะคะ อย่างที่คุณแอนเองเธอก็น่ารักมากเลยแกก็หัวเราะกับพี่ว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยแม่แอนก็พูดออกสื่อเยอะแยะไปหมดว่าท่านก็ให้เกียรติเรา นะคะว่า MUT Thailand อ่ะมันคือต้องเป็นแม่ปุ้ยเท่านั้น เพราะว่ามันทำกันเข้าสายเลือดมาแล้วนะคะค่ะเราก็มีการวางแผนไป
เออ
เรียบร้อยว่าปี 2025 จะทำอะไร
อื
ค่ะ
มแสดงว่าก็ต่อแหละ
คือปิดดิวแล้วปิดดิวแน่นอน ปิดจ็อบแล้วใช่ไหม
อะไรนะคะ
ปิดดิวใช่ไหมคะ
คำว่าปิดดีลคือหมายถึงว่าถ้าจะต้องมาเซ็นเรื่องเอกสารกันนะคะ
อ่า
ไปที่เม็กซิโกไม่มีใครมีเวลาเซ็นอะไรทั้งนั้น
อ่า
เพราะว่ามันยุ่งมากแล้ว
อ่า
มัน move ตลอดเวลา
อ่า
ค่ะ
แล้วปีหน้าสรุป MU ไทยเราเป็นเจ้าภาพไหมคะแม่
ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันค่ะ
อ่าเป็นไปได้ไหมคะ
จริงๆ ถ้าเป็นไทยแลนด์อะไรก็เป็นไปได้หมด
อ่า
เพราะเราเคยทำเราก็จะรู้ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหน จุดอะไรที่เราต้องรีบตั้งโครงขึ้นมาก่อน ทุกภาคส่วนเรารู้ว่าต้องทำยังไง
ค่ะแต่พอแม่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยกับเวทีนางงามทุกเวทีเนาะมันก็มีดราม่าในโซเชียลอีกว่า
ว่า
แม่ให้ความสนใจ MUT มากกว่านางสาวไทย
ก็ไม่จริง เพราะว่านี่เป็นซีซั่นของ MUT เราก็ต้องพุ่งให้กับ MUT ไม่มีใครรู้ดีกว่าแม่ นางสาวไทยเป็นเวทีเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย เวลาที่เรา grooming นางงาม เวลาที่เราเข้าไปทำคอนเทนต์ เมื่อก่อนเราท้าเลยว่าตั้งแต่แม่ปุ้ยมาทำนางสาวไทย มีใครเคยเห็นบ้างที่เวทีนางสาวไทยจะใหญ่อย่างที่เราทำศิลปินที่เอามาโชว์สีโชว์การเน้นโชว์ถึงlocal
จริงค่ะ
to global ไม่มีใครทำ เราย้อนหลังไล่ดู ในยุคของ TPN เราทำแล้วเราให้ความสำคัญอย่างเต็มที่ เพราะว่านางสาวไทยคือเส้นเลือดของคนไทย
ค่ะ
ชัดเจนมากอันนี้
แต่อย่างล่าสุดเนี้ยน้องที่สอสีไปประกวดเนี้ยแฟนคลับเขาก็
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยมีที่ไม่อยากให้น้องได้มงแล้วก็ดีใจที่น้องได้รองชนะ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอย่าง Miss Planet ปีที่แล้วไปเนี่ยของมินเขาก็ดีไม่มีดราม่าใครจะไปรู้ว่าปีนี้ถ้าถามถึงเวทีแสงสีเสียงเขาแม่พูดว่าโอเคนะโอเคนะสำหรับกัมพูชานี่โอเคเลย
แล้วโชว์เพลงเปิดเพลงอะไร
อันนั้นงงนิดนึง ฟังไปเจ้าเอ๊ะโอ้โหไม่ตอนแรกคิดว่าตัวเองจิตหลอน มันคืออันนั้นมันเป็นในแง่ของเขาในโชว์ของเขาแต่ถามว่าเราด้อยค่าไหมเอานางสาวไทยไปไหมนะคะเพราะตอนมินเนี่ยมินเขาเป็นถึง
ค่ะ
top 5 MUT แล้วก็มินนี่เป็นอะไรที่ฝีมือหรือ performance เขาฉกาจฉกรรจ์มาก
ค่ะ
ปีนี้ที่เราส่งไปเราจะถามนางงามก่อนว่า หนูอยากไปเวทีไหน จำไว้เลยนะคะการส่งคนไปประกวดถ้าเขาอยากจะไปนางสาวไทยแล้วเราแบบเสลอเอาเขาไป MU เนี่ย
เอ๊ะ
พัง
เออ
เราต้องถามเขาเลยว่าหนูจริตของหนูมันคืออะไร นี่สอสีบอกเลยว่าคุณแม่ หนูอยากไป Miss Planet เพราะว่าหนูไปศึกษาแล้วว่ามันเน้นเรื่องของการตอบคำถามเรื่องของ sustain เรื่องการอะไรทุกอย่างโครงเส้นเรื่องของเขาคือ sustainable แล้วก็การ save the earth เขาก็อยากไปเวทีนี้เพราะว่าเขาได้ทำการบ้านของเขาโฟกัสในจุดนี้
ค่ะ
อย่าง MU เราบอกเลยว่ามันเซียนมากเพราะว่าคุณติวไปเถอะ800เรื่อง เขาอาจจะออกอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลือกโฟกัสที่Miss Planet ตอนแรกจะให้ไป Miss Global น้องก็บอกว่า พอไปดูแล้วเนี่ยคือ Miss Global เนี่ย เรามีประสบการณ์จากการส่งไปครั้งแรกก็คือมันค่อนข้างดีเบตเยอะมากอะ ยังไงแม่ปุ้ยก็คิดว่าในยุคนี้ภาษาก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ก็จะให้กำลังใจกับทุกคนดิสอสีสำหรับแม่ทำได้ดีมากแม่พอใจนะจากเด็กที่ไม่พูดภาษาอังกฤษเลยไม่พูดเลยพูดแล้วไม่กล้าเลยไม่เอาเลยวันนี้เขายืน stand out แล้วพูดอยู่บนเวทีได้แบบนี้เนี่ยคือพอใจ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแม่มีการได้คุยกับน้องไหมคะหลังจากประกวดเสร็จ
คุยก็คือแม่จะเป็นคนที่จริงๆเมื่อวานต้องไปอยู่ที่แคนเบเดียด้วยแต่ว่าเรามีภารกิจที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คุยกันตลอดแชทกันตลอดว่าถูกทางแล้วลูกสู้ คือไม่ต้องพะวงต่อให้เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยก็ยืนให้รู้เลยว่าถ้าเขามีล่ามขอใช้ล่าม
ค่ะ
แต่เขาก็บอกไม่มี
พอเห็นกระแสอะไรแบบนี้แล้วค่ะ ปีหน้าแม่จะส่งไปอีกไหมคะเวทีนี้
ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าผู้จัดเขาเนี่ยก็โทรมาแล้วแต่ไม่ได้ว่างรับสายนะคะ
ไอ้ แต่ว่าอันนี้คือ
การบอกอะไรหรือเปล่าแม่
การปฏิเสธหรือเปล่าคะ
เป็นการบอกอะไร
ไม่ไม่ ไม่ โทรมาเมื่อคืนแบบ เที่ยงคืน45นาทีฉันอองเลยง่วงมากก็เลยไม่ได้รับเดี๋ยววันนี้จะโทรกลับก็คงจะบอกเขาว่าทิศทางปีหน้าเป็นอะไรยังไง
ค่ะแม่มองไหมคะว่าปีหน้าจะต้องส่งนางสาวไทยไปมิสแพลนเน็ตต่อหรือว่า
ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าอยู่ที่อย่างที่บอกว่าเรามีศิลปินในบ้านของเราเนาะนางงามก็เปรียบเหมือนศิลปินใครอยากจะไปอะไรต้องมาคุยกัน
ค่ะ
ต้องมาคุยกันบางคนบอกว่าทำไมไม่ส่งคนนั้นไปไม่ส่งคนนี้ไปรู้หรือไม่เราเรียกประชุมหมดแล้วเจ้าตัวเขาไม่สะดวกไปเขาไม่อยากไป แล้วคุณจะบอกให้เขาไปเพื่อ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ